หลังความฝันของยายแจ่ม หลายคนเริ่มเชื่อว่า แม่สายบัวยังรออะไรบางอย่าง ไม่ใช่รออิสรภาพ แต่รอคนที่เคยผูกเธอไว้ ในเงากล้วยต้นนั้นยังมีร่องรอยของเขาอยู่ แม้ร่างจะถูกเผาไปแล้ว แต่จิตยังผูกไว้กับสถานที่นี้ ตาสมเรียกสิ่งนี้ว่า บ่วง ไม่ใช่บ่วงผี แต่คือบ่วงกรรม มนต์ดำอาจสะกดได้ด้วยของ แต่คำพูดสุดท้ายก่อนตาย สะกดด้วยใจ และลุงแฉลมตายไปพร้อมกับคำหนึ่งที่ไม่มีใครลืมได้เลย อย่าทิ้งข้า คำพูดนั้นไม่ได้พูดกับใครในโลกนี้ แต่พูดกับวิญญาณที่เขาผูกไว้เอง ตั้งแต่นั้นมา เวลาใครเดินผ่านกระท่อมหลังเดิม จะได้ยินเสียงเดินสองคู่ หนึ่งเสียงเป็นเสียงเท้าของผู้หญิง อีกเสียงเป็นฝีเท้าที่ไม่มีน้ำหนักเลยแม้แต่น้อย กึก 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 เหมือนเงาตามติด ยายแจ่มเล่าว่า บางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงพูดกับเงาในต้นกล้วยว่า เจ้าจะให้ข้ารออีกนานแค่ไหน แล้วเธอก็เงียบ แต่ในความเงียบนั้น คนที่ได้ยินรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ในเงานั้นยังมีเงาอีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ และบางทีมันอาจไม่ใช่แค่ของลุงแฉลมเท่านั้น